ผ่าประเด็นดังวันนี้เป็นประเด็นร้อนนะครับกับกรณีของคุณบีม ศรัณยูครับที่ไลฟ์สดเคี้ยวใบกระท่อมไปขับรถขับเรือในลักษณะประมาทหวาดเสียว หลายคนพอดูคลิปแล้วก็ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าพลังใบนี้มันดีดขนาดนั้นจริงๆหรือแล้วกระท่อมพอกินเยอะๆเนี่ยมันอันตรายมากน้อยแค่ไหนวันนี้มีคำตอบจากนักวิชาการมาให้นะครับส่วนในทางคดีครับแน่นอนว่าถึงแม้การกินใบกระท่อมจะไม่ได้ผิดกฎหมายแล้วไม่ได้อยู่ในบัญชียาเสพติดแล้วแต่การขับขี่ที่ประมาทหวาดเสียวแบบนี้ก็ทำให้คุณบีมโดนทั้งขนส่งแล้วก็กรมเจ้าท่าปรับไปหลายข้อหาครับ ประเด็นนี้พลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอกโฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าพบการกระทำความผิดใน2ท้องที่ก็คือสน.บางยี่ขันและสน.บางพลัด ที่บางยี่ขันนะครับคือกรณีขี่มอเตอร์ไซค์โดนไป2ข้อหาคือขับรถโดยประมาทหวาดเสียวและใช้โทรศัพท์ขณะขับรถ คุณบีม ศรัณยูมารับทราบข้อหาและถูกเปรียบเทียบปรับไป 2,000 บาท ส่วนที่สน.บางพลัดก่อเหตุ2คดีครับคดีแรกคือการขับรถจี๊ปถูกดำเนินคดีไป2ข้อหาคือขับรถโดยประมาทหวาดเสียวและใช้โทรศัพท์ขณะขับรถเช่นกันถูกเปรียบเทียบปรับไป 2,000 และอีกคดีก็คือการขับรถโกคาร์ทตำรวจยึดรถพร้อมกับดำเนินคดี3ข้อหาคือ 1. ขับรถโดยประมาทหวาดเสียวถูกปรับไป 1,000 2. ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนหรือความปลอดภัยของผู้อื่น และ 3. นำรถที่ไม่ได้จดเลขทะเบียนและเสียภาษีมาใช้ในทาง ตำรวจได้นัดส่งฟ้องศาลวันพรุ่งนี้นะครับไปฟังเสียงโฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลที่พูดถึงเรื่องนี้ครับ
คือพื้นที่สน.บางยี่ขัน ตรงนี้ก็เป็นกรณีที่ เป็นภาพคลิปที่ขี่รถจักรยานยนต์ ตรงนี้ก็สน.บางยี่ขันนั้นก็ได้เรียกตัวในส่วนของบีมมา แล้วก็แจ้งข้อหาไปเรียบร้อยแล้วโดยมีแจ้ง2ข้อหาคือขับรถโดยประมาทหน้าหวาดเสียว แล้วก็ขับรถในขณะที่ใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ ตรงนี้มีการเปรียบเทียบปรับไปจำนวน 2,000 บาทนะครับก็ดำเนินคดีเรียบร้อย อีกพื้นที่หนึ่งครับก็เป็นกรณีของสน.บางพลัด ตรงนี้มีการดำเนินคดีสองคดีด้วยกัน เนื่องจากว่ามีปรากฏอยู่2คลิป คลิปแรกก็เป็นกรณีของรถยนต์นะครับตรงนี้กรณีที่ขับขี่รถจี๊ป ก็มีการดำเนินคดี2ข้อหาคือ ขับรถโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียวอันอาจ เกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินของผู้อื่น แล้วก็ขับรถในขณะที่ใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ ตรงนี้ก็มีการเปรียบเทียบปรับไปจำนวน 2,000 บาทเช่นเดียวกัน
ขณะที่เมื่อวานนี้นะครับกรมเจ้าท่าได้สั่งปรับ 5,000 บาทพร้อมกับริบใบช่างเครื่องและใบนายท้ายเป็นเวลา 30 วันหลังคุณบีมกินกระท่อมแล้วก็ไปขับเรือแบบหน้าหวาดเสียวนะครับประเด็นที่เกิดขึ้นนี้ทำให้หลายคนสงสัยครับว่าพลังใบกินแล้วดีดกินแล้วคึกแบบนี้จริงหรือไม่ เรามีคำอธิบายถึงข้อดีข้อเสียของการกินใบกระท่อมมาเตือนกันด้วยนะครับเพราะหากกินเยอะกินมากๆเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อสุขภาพอย่างแน่นอนครับจะทำให้เกิดอาการหลอนหรือว่ามึนงงได้ ทีมข่าว Mono29 ได้สัมภาษณ์กับรองศาสตราจารย์ดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่มองกรณีที่เกิดขึ้นของคุณบีมศรัณยูว่าเป็นเรื่องของพฤติกรรมส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับสรรพคุณของใบกระท่อม โดยฤทธิ์ของใบกระท่อมหากเคี้ยวสดเข้าไปเป็นจำนวนมากก็มีโอกาสที่จะกระตุ้นพฤติกรรมได้ไปฟังเสียงอาจารย์เจษฎาครับ
ของ พฤติกรรมส่วนตัวบุคลิกส่วนตัวหรือแม้แต่อย่างอื่นๆตามมาซึ่ง ในแต่ละครั้งถ้าเกิดเราเจอคนที่มีพฤติกรรมคล้ายนี้ก็ต้องไปสอบถามว่ามีเรื่องของการใช้สารเสพติดตัวอื่นหรือเปล่าหรือว่ามีปัญหาทางสุขภาพจิตอื่นๆหรือเปล่านะครับในเคสคุณบีมก็ยอมรับว่าเป็นปัญหาทางสุขภาพจิตด้วยดังนั้น ถ้าใครรู้ตัวว่ามีลักษณะพฤติกรรมอย่างนั้นอยู่แล้วก็ควรจะระงับนะยับยั้งชั่งใจตั้งแต่แรกไม่ควรทำโดยเฉพาะการที่พยายามจะไลฟ์โซเชียลพยายามจะให้แฟนคลับดู ด้วยเนี่ยมันเป็นการทำเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีในชัดเจนแน่ๆครับ
อาจารย์ยังได้อธิบายเพิ่มเติมถึงฤทธิ์ของใบกระท่อมซึ่งถูกจัดให้เป็นสมุนไพรว่าจะมีสารไมทราไจนีนนะครับเป็นสารจำพวกแอลคาลอยด์มันจะกดประสาทช่วยลดความเจ็บปวดและความเมื่อยล้าได้หลายคนที่กินใบกระท่อมเนี่ยจะรู้สึกมีกำลังมากขึ้นไม่ค่อยเหนื่อยล้าหรือว่าอ่อนเพลียจากการทำงานแต่บางส่วนจะรู้สึกไม่อยากอาหารทำให้กินอาหารได้น้อยลงนะครับ หากกินใบกระท่อมมากจนเกินความพอดีจะส่งผลต่อระบบประสาททำให้เกิดอาการหลอนเคลิ้มฝันมึนงงเหงื่อออกทนต่อความหนาวไม่ได้และเป็นสาเหตุของการนอนไม่หลับรู้สึกกระวนกระวาย ประเด็นสำคัญคือคนที่มีปัญหาสุขภาพจิตอยู่แล้วอาจจะยิ่งมีความระแวงมากขึ้นไปอีกนะครับกลัวว่าจะถูกทำร้ายได้บางคนอาจจะต้องเจอกับภาวะถุงท่อมด้วยถ้าเกิดเคี้ยวใบกระท่อมสดๆในปริมาณมากๆแล้วไม่ได้แยกเส้นใยออกมาก่อนกินก็จะมีอาการท้องผูกรุนแรงบางรายอาจถึงขั้นต้องผ่าตัดครับ
แต่พอมากเกินไปเนี่ยมันมีผลต่อเรื่องของระบบประสาทด้วยมันจะมีผลเรื่องของการรู้สึกกระวนกระวายเกิดอาการรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวบางทีบอกว่าเอ๊ะฟ้าดูครึ้มๆเนี่ยจะเริ่มรู้สึกเหมือนกับกลัวๆหนาวๆสั่นๆก็เกิดมีอาการนั้นขึ้นมานะครับการแปลกๆอย่างอื่นตามมาหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องจิตประสาทและที่น่าห่วงก็คือว่ามันไปถึงจุดหนึ่งได้ที่บางคนเนี่ยถ้าบริโภคมากเกินไปเป็นเวลาต่อเนื่องเนี่ยมันเกิดภาวะหลอนขึ้นมาได้มีรายงานของการที่พอ รู้สึกเหมือนกับว่าจะมีคนเข้ามาทำร้ายมีคนที่จะเข้ามาเป็นอันตรายตัวเองได้มากขึ้นนะครับนี่ก็เป็นภาวะที่เขาเลยต้องเตือนกันแล้วก็คนที่มีปัญหาอย่างที่เกริ่นเมื่อกี้คือว่าปัญหาทางจิตเวชอยู่แล้วเนี่ยครับคนที่มีเรื่องสุขภาพจิตอยู่แล้วเนี่ยเราไม่ได้แนะนำให้กินพวกนี้เพราะว่ามันจะมีผลต่อการที่กระตุ้นให้เกิดปัญหาจิตเวชได้มากขึ้นนะครับ
อาจารย์ยังแนะนำด้วยว่าหากจะกินกระท่อมควรบริโภคแต่พอดีตามปกติทั่วไปซึ่งจะอยู่ที่ประมาณ 1-3 ใบต่อวันและควรบริโภคแบบต้มที่กรองเอากากใยออกแบบนี้จะดีกว่านะครับ มีข้อมูลที่น่าสนใจจากปปส.และจากรัฐมนตรียุติธรรมด้วยที่ระบุว่าตอนนี้ร่างพรบพืชกระท่อมพศ.ได้ผ่านการหารือจากคณะกรรมาธิการวุฒิสภาหรือว่าสว.แล้วเพื่อให้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ไม่ให้เกิดการนำมาใช้ในลักษณะผิดวัตถุประสงค์จึงต้องควบคุมไม่ให้เด็กและเยาวชนนำไปใช้ในทางที่ผิด คณะกรรมาธิการวุฒิสภาได้แก้ไข 11 มาตราและเพิ่มอีก 1 มาตราโดยกำหนดมาตรการเพิ่มในการกำกับดูแลพืชกระท่อมในบางกรณีเช่นมาตรา 25 ว่าด้วยสถานที่ห้ามขายใบกระท่อมได้เพิ่มการห้ามขายผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์มาตรา 34 กำหนดอัตราโทษเป็น 2 เท่ากรณีขายใบกระท่อมให้กับคนที่อายุต่ำกว่า 18 ปีสตรีมีครรภ์สตรีให้นมบุตรหรือว่าขายในสถานที่ห้ามขาย โดยที่ประชุมวุฒิสภามีมติเห็นชอบกับการแก้ไขและต้องส่งคืนให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาเห็นชอบต่อไปนะครับ